ครับ สวัสดีครับ มาเบิ่งควายครับ เอ้ย มาเบิ่งงัวครับ ยุงหลายแฮงครับ งัว มาอูดยุง มาดังไฟไล่ยุง ตีสองกว่าแล้วครับ วัวกินหญ้า กินฟาง อูดยุง ไฟก่อไฟ ให้ควันเข้าไปหางัว ยุงหลายหลายแฮงครับ ยุงหลาย ยุงกัดงัวแฮง พอคืนมาก็ลุกขึ้นมาก็มาเบิ่งงัวเบิ่ง ตลอดคืนครับ นี่ยุงหลายแฮงครับ นี่บินสายเป็นสายเลยครับ อูดไล่ยุงครับ ทุกๆ คนมาเบิ่ง ยุงหลายแฮงครับ กลางคืนมาแล้วก็ลุกขึ้นมา มาดังไฟให้วัว ให้วัว ยุงกัดแฮงโพด ยุงหลาย เอาฟางให้กินนำ ยุงหลายแฮงโพด นี่ทุกโตก็ตื่นขึ้นมากลางค่ำกลางคืน ก็มากินฟางครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็บ่ได้สบายปานใดดอกครับ ดูแลเพิ่นกลางค่ำกลางคืนครับ ยุงกัด แม้แต่ไก่แต่นี่ก็กัดแซะสะเลยนี่ เอ้ย ยุงหลายครับ ยุงกัดงัว ผมลุกขึ้นมาก่อไฟ เพิ่นก็กินฟางครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ